สวัสดีครับ นักวิ่งหอตอทุกคนครับ นี่เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่เราจะถ่ายกัน แน่นอนครับวันนี้ผมนัดเพื่อนมา จะไปวิ่งเล่นกันนะครับ แล้วก็เบื่อเบื่อแล้ว เบื่อการวิ่งแบบรอบสนาม อยากวิ่งเล่นกับเพื่อน อยากคุยเรื่องหอตอกับเพื่อน ก็เลย <coughs> ดูรูทในการวิ่งซิตี้รันกันในเมืองชุมพรครับ เป็นไงครับวันนี้ พร้อมแค่ไหนครับ
หาอยู่
อาอยู่
กี่คนนะ
สามคนครับ
สามคนเอาแล้ว
ทีแรกนักในกลุ่มน่าจะมีสักยี่สิบสามสิบ
สามคนเอาแล้ว
เหลือสามคน
อย่าไปคิดมาก
<laughs> อย่าไปคิดมากนะนี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ฮะวอร์มร่างกายครับ
โอ้ร่างกาย <laughs> ใส่เสื้ออะไรมาครับวันนี้
ฮะเฮ้ยนี่นี่อะบางแสนสี่สอง
Elite Label
ว่า
Elite Label นะครับ
ไม่ธรรมดานะไว้ก่อน
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไง ไปดูกันต่อเลยครับ โอ้ดีครับน้องน้องปลายสายสปรินต์ครับเป็นไงวันนี้มากับเสื้อหอตอวีไหนเนี่ย
พี่นี่นะ
วีวีไหนเนี่ยวีสาม
อ่าวีเสื้อครับ <laughs> พี่นิน
วีเสื้อ
ใครถามว่าพี่นินหายไปไหนนะครับช่วงนี้พี่นินมีเวลาให้กับลูกนิดนึง
เออ ซื้อรองเท้าใหม่มันต้องมาลองดิไม่เอาไปนอนขอด
<laughs> ฝากฝากมีอะไรจะฝากถึงพี่นินไหมครับ ซื้อกาวยังครับ <laughs> วันนี้มากับอะไรครับเลือกทำไม
ตัวนี้
ทำไมเลือกตัวนี้ครับวันนี้
ตัวนี้มัน support ดี
สวัสดีครับ
เออวิ่งสี่ปลาย
นุ่ม สีป้าย วันนี้มากับอะไรครับ
เออยี่ห้อมีครับแต่ไม่รู้อะไรครับ
ลวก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 เบื่อยังไงเราก็ต้องวอร์มรอบในก่อนนะครับหนึ่งรอบ
พื้นฐานอยู่แล้ว
ข้างไหนฮะอีกหนึ่งเสน่ห์ของซิตี้รันก็คือเนี่ยครับไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างโลนึงแล้วฮะโอ้โหเพจเจ็ดกว่า
เป็น easy pace นะ
super easy อะไม่เหนื่อยกว่านี้ไหมวะฮะ
ระหว่างเช้ามืดไว
แสงสวยนะครับถ่ายมาครับตรงนี้ที่ไหน โอเคครับในซิตี้รันเราก็ ไม่รบกวน คนใช้รถใช้ถนนมากเกินไปนะครับ เรามีรูทของเราที่เราดูไว้แล้วนั่นก็คือ
ใครไม่มาพลาดแล้วบอกก่อนรุ้นนะ
<laughs> รูทนี้ริมน้ำนะครับ ท่าตะเภา เริ่มหอบแล้วนะครับ
พลาด
สองโลสี่ เพชร ก็เกือบเกือบแปดนะ วิ่งช้าๆ เจอแล้วครับทางเข้า อันนี้คือจุดเริ่มต้นของ ของตรงนี้เลยครับ ที่ผมดูไว้นานแล้ว
เขาบอกห้ามขี้ริมเขื่อน
ห้ามขี่ริมเขื่อนนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับเป็นยังไง บอกเลยไม่มาพลาด
พอเห็นพอเห็นป้ายห้ามขี้เฉยไหม แต่ขี้เฉย โอ้ยพูดถึงนี่ถ้าเกิดนั่นก็คือทำเป็นจุดขายได้เลยนะเว้ยผมว่า
ซิตี้รันนะ
เออซิตี้รันได้ด้วยแล้วก็คล้ายๆแบบโอ่งอ่าง
เออเออ
กรุงเทพอ่ะ
ตอนนี้คือคือหนึ่งคือคนไม่รู้
ใช่
สองคนที่รู้ก็คือยังไม่ยังไม่กล้ามา
ใช่ หรือไม่ตรงนี้ก็ทำเป็นแบบ ตลาด market
สองฝั่งใช่ไหม
อืม
เออ
หรือฝั่งเดียว
ฝั่งเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้งสองฝั่งไม่มีทางเดิน
อ๋อตรงนี้เราต้อง cross ข้ามไปภาษาอังกฤษ cross
ทำเป็น market ได้ตรงนี้นะพูดถึงนะ จัดให้มันดีๆ
บรรยากาศดีมากเลยครับ ดีจริงๆ
น่าจะอยู่ที่ว่า
เหมาะกับคนมาวิ่งกับเพื่อน ชิวๆไม่คุมไม่คุมแพ้เลยมาก
ทำยาวด้วย
เฮ้ย
มีวิ่งข้ามรั้วเบาๆนะ
อ่ะมีวิ่งข้ามรั้วอยู่สองดอก
มีบากไม่บาก เขาไม่บากไงตัว ล็อกเหมือนกัน
โอ้ยโทษโทษ ต่อครับต่อ ทางธนาคารกรุงไทย ชุมพรนะครับ ตรงนี้ถ้าสร้างเสร็จ สองฝั่งน่าจะสวยนะไปนะ
ครับ เพราะมันดีอย่างมันมีป่าในเมือง
อ่ะไหนอะ
เนี่ย
ป่าในเมือง
เออมีป่าในเมืองนะ
พื้นที่สีเขียว
อ่า
ออกซิเจน กี่โลแล้วครับ
สามครับเอสเจ็ด
เจ็ดสามแปด เจ็ดสามแปดมีจริงนะครับ <laughs> ตรงนี้ สนุกนะไม่ต้องก้มนะเว้ย
อุโมงค์นี่
<laughs> มองท่าแพป่ะ ผมมองท่าแพป่ะ อย่าก้มบอกแล้วอย่าก้ม <laughs> หัวไม่ไม่โดนหรอก มันเสียว อยากวิ่งแล้วเสียวมากับพวกเราก็
เดี๋ยวหัว
<laughs> เสียวหัว แล้วก็ มีเด็กๆน้องๆมาเตะฟุตบอลกันตรงนี้นะครับ ก็มีจอมยุทธอยู่ จอมยุทธมีอยู่ทุกที่โอ้
โตขึ้นต้องเก่งเหมือนโรนัลดินโญ่นะ
ดูบรรยากาศเอาครับ บอกแล้ว วันหลังชวนมานะ
เอ้ยไม่ใช่ร้านนี้ร้านนู้นวะ
ไหน
ที่เปิดใหม่อะ
ไหนอะ
ที่มันมีคาเฟ่อะ แล้วก็มีแบบ ไม่เออเนี่ย
เออ
มีคาเฟ่มีมีอาหารกินจริงอะ
ร้านอะไรเนี่ย
โอนบ่อนู่นไปเพิ่งเพิ่งเปิดนี่
พี่เสกก็มา เคยเจออีลิทด้วยครับ
โอ้ยไหวนะเนี่ย
อีลิท คนเยอะอยู่นะฝั่งนู้นน่าจะมาเที่ยวตรุษจีนกัน อ๋อ จากสนามกีฬานะครับ มาจนสุดฝั่งนี้ก็สี่กิโลพอดี กำลังสวยเลยไปกลับก็แปดโล น่าไปนะกำลังดีนะ
ได้เหงื่อเลยพี่
นั่นก็ ตรงนู้นก็เป็น
สายน้ำยังเป็นสายเลือด
สะพานที่เราข้ามในเมืองเข้ามานะครับ
ปัดเขียนแห้งเดือด
บรรยากาศดี จริงก็ยังไม่เหนื่อยอะแต่ว่า
ไม่เท่าไหร่ สี่โล
ไม่
อยู่ที่
ดูนะ
จริงๆจริงๆก็ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่แต่เราไม่ได้กดหยุดนะเราก็ปล่อยปล่อยซึมๆไป
สามสามเอ็ดนาที
ไม่ไม่รู้ว่าจะเอา เวลาไปอวดใครเพราะว่าเขาวิ่งกันสองกว่า
มันเป็น มันเป็นวันสบายสบายวันนี้
สบายสบาย
สบายสบาย
เดี๋ยว อี พี ต่อไปผมอาจจะสัมภาษณ์ เพื่อนผมคนนี้นะครับว่าไปวิ่งต่างประเทศครั้งแรกเป็นยังไง <laughs> เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยครับมันอยู่อย่างเงี้ยครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยว ก็ต้องเข้าเมืองอีกแล้ว วิ่งบนถนนอีกแล้วไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเลยแต่ก็ต้องไป ไปโชว์ตัวนิดนึงว่าเนี่ยครับ More than a year anniversary ครบรอบปีกว่าๆ เนี่ยฮะหน้าตา อันนี้
เจ้าบ่าววันนี้เจ้าบ่าว
ว่าที่เจ้าบ่าว
เดี๋ยวพาลูกมาวิ่งด้วยครับ
กับกับกับถ้วยอะไรนะ เขา
เขาดินสอ
เขาดินสอนี่มีถ้วยการันตีครับ โอเคไป
หาอยู่
หาอยู่ ก็ก็ยังมีชาวบ้านเขามาเดินมาวิ่งกันปกติ มาได้ไม่น่ากลัวนะมีไฟแล้วเนี่ยมันก่อนมายังไม่มีไฟแบบนี้นะ ตอนนี้ไม่น่ากลัวแล้วนะครับ
เอ้ยมันมันเป็นไฟทางหรือไฟงานนะ
ไม่แน่ใจอ่ะแต่มันขึ้น
เออแต่ว่าแต่มันมันมันนั่นเลยนะมันเชื่อมติดเลยนะ
มันเชื่อมเชื่อมติดกับ
เออ
รั้วเลยน่าจะน่าจะเป็นไฟรั้วแล้วนะมาได้ไม่น่ากลัว แต่ว่า เนี่ยตรงเนี้ยเริ่มน่ากลัวแล้ว
คู่แข่งไฟกิเลียเนี่ย
เอาซะหน่อย
หลายตั้งแล้วนะ
เอาซะหน่อย
แป๊บเดียวออกเอวแล้วนะ
เอาซะหน่อยมีเทลนิดนึง มีเทลนิดนึงนะครับ วันนี้ผมใส่โปรสองมาครับ เดี๋ยวจะเอาโปรสองไปลงงานเมืองเงาะก็เลยมาใส่ให้ชินๆนะ
มาแล้วไปยิ้มแบบที่ที่ทีเด็ดว่ะ
<laughs> อ่ะไปต่อเลย
นี่ก็แปดโลได้
เข้าสู่โลที่ห้า เอาละเริ่มมืดแล้ว อืม มีคำแนะนำไหม
ไม่มีครับ
เริ่มมืดแล้วอย่างเงี้ย
นะก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะว่ารถมัน เยอะ
อย่าใส่เสื้อดำๆมาใช่ไหม ใส่สีสีมาดีดีกว่า
วิ่งวิ่งสวนรถอะสิ อย่าวิ่งตามรถ
วิ่งสวนรถ วิ่งสวนรถดีสุดนะครับ
แล้วเวลาวิ่งแบบเนี้ยอย่าใส่หูฟัง
อ่ะอย่าใส่หูฟังเวลาวิ่งในเมือง
ใช่ครับ
อย่าใส่หูฟัง ต่อให้มีระบบเปิด ก็ก็ไม่ดี
เขาเรียกว่าอะไรนะรถรัน รถรันเนี่ย
โรดรันซิตี้รัน อันนี้ เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมใส่เอาไว้ เอฟเฟกต์ ไม่ใช่เหนื่อยไม่ได้เหนื่อยเลยสบายสบายตอนนี้หน้าตาดีอยู่ สดชื่น แต่เสียงเมื่อกี้คือเสียงเอฟเฟกต์ ใส่ให้รู้ว่าเออ เนี่ย ambient light บรรยากาศเป็นอย่างนี้
ตามอ่ะ
แยกมอนเดียครับ
ตามอ่ะ
ข้ามดีกว่าไป ขึ้นในดีกว่า ก็ city run แท้ๆเหมือนต่างเหมือนต่างประเทศเลย ผมไม่เคยไปนะแต่ว่า ดูแต่ในคลิปเหมือนกัน แล้วก็
ที่รันเล่นเทพมาวิ่ง
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ตรงนี้ก็
เดี๋ยวทางคุณฟัง
แยก แยกโคลิเซียมแล้วก็ต้องเลี้ยวขวาไปหลังตลาด ตรงนี้จะวิ่งยากหน่อยเพราะว่า
ไปถอยไปถอย
ทางแคบ น้ำมูกไหลครับไม่ได้เหนื่อย ข้างหน้าก็ มีประดับ ไฟประดับโคม เดี๋ยวเดินให้ดูหน่อยนะ สวย เมื่อกี้ตรงนู้นเราก็วิ่งเร็วกว่านี้นะ แต่มันขึ้นเพชรแปดกว่าเป็นเพราะอยู่ใน
มันหยุดไหม
อยู่ในอาคารเกี่ยวไหม
นี่หยุดเดินนะ
อ๋อ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลซิตี้ดัน เย้
ฟังมี
ต่อไป ต่อไป นี่ครับ สวยไหมล่ะบอกแล้วเขาไม่มาพลาดวันนี้ แล้วก็บอกไม่เชื่ออะไรไม่เชื่ออะไร
เออว่ะน่าสนว่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ สุขเสมอครับ เมื่อกี้เกือบโดนฮอนด้าคลิกสีแดง รอ ตรงหลังร้าน เจนั่นมองขวาอย่างเดียว ไม่มองซ้าย ธรรมดาครับเราต้อง เขาไม่เห็นเราเพราะว่า
ประตูไปไหนวะประตูนะ
ประตู
ย้ายแล้ววะ ก่อนดูเนี่ยย้าย
อ๋อสิริชัยเนี่ยครับ ประตูนี่ คือคนที่ให้ของรางวัลเรามาเยอะเหมือนกันนะ ในกลุ่มมาแจก คนดีคนหนึ่งของกลุ่มเราครับโกตูน น้องๆรักพี่ครับ รักโกตูน อ่ะพอ สุดถนนสุขเสมอแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหม แล้วก็เป็นถนน ภาษาอังกฤษเรียกอะไร street food อ่ะ อาหารเยอะ ของกินเยอะ แต่ว่ารถเยอะ อ่า สตรีทฟู้ดชุมพร ฝรั่งหรือนักท่องเที่ยวรู้กันดี ตรงตรงนี้เราก็ต้องลด pace ลงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ากล้องมันจะกันสั่นได้แค่ไหนนะตอนนี้ถ่ายคือสุ่มๆไป ให้ดูบรรยากาศ ก็โคตรดีเลย เดี๋ยวเราไปสุดตรงนี้เราก็ เขา ที่แรก แผนไว้ว่าจะตรงไปใช่ไหม เลยไฟแดงจะตรงไปแล้วไปเลี้ยวไปเข้าตรง กรมอุตุ แต่มันมีตลาดไง ก็เลยจะเลี้ยวขวา ผ่านหน้าโรงพยาบาลไปดีกว่า สนุก โคตรมันบอกเลย เรียบร้อยครับ ได้ทั้งหมดแปดกิโลห้าสิบเก้านาทีห้าสิบกว่าวิ ก็ตีไว้ชั่วโมงนึง <coughs> มาจบ ด้านใน ลู่ในอ่ะลู่น้ำลู่ฟ้าเนี่ย ประมาณรอบหนึ่ง <coughs> จบแปดโลพอดีกำลังสวยครับไม่ ไม่ไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป กำลังดี เดี๋ยวก็ เดินคูดาวแล้วก็กินน้ำกินท่า ยืดเหยียดกลับบ้านได้ เรียบร้อย ก็เป็นไงบ้างไป หยุดไปสามสามเดือน
หยุดไป สามเดือนกว่าครับ
ไปหยุดไปสามเดือนครับหลังจากได้ถ้วย <laughs> มันมันนึกว่าได้ถ้วยแล้วไม่ต้องซ้อม <laughs> ก็
เหมือนหมาครับเหมือนหมา
เพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่อยากจะมาวิ่งแบบนี้ด้วย
ผมครับ
<coughs> ก็นัดมาได้เลย เราเรารู้สึกว่ามันสนุกดี
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
มา
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะจะนัดกันแบบนี้เรื่อยๆ ดีไหม
จัดไป
มันมันคนละแบบกับซ้อมในสนามนะ
ไม่เบื่อ
<coughs> ไม่เบื่อ แล้วก็
ใช่ใช่ใช่มัน มันไม่วนลูปอะ
ไม่วนลูปแล้วก็มีขาวๆให้ดูเยอะ
โอ้ย
<laughs>
มันเรียกว่าอะไรนะมัน
ไปโชว์ตัว โอเคครับ
มันไล่ชมชมเมือง
เรียบร้อย ก็ฝากติดตาม นักวิ่งฮอตอ Channel ด้วย แบบนี้เลย บ๊ายบายครับ